ใกล้สิสอบแล้วกิจกรรม <coughs> ก็หลาย อากาศก็เปลี่ยน พากันเตรียมตัว เนี่ย สอบบ่เป็นการเดา เอาไปกินกับลาบปลาดุกแล้วผักกะเดา บ่ได้ ความรู้หยัง หนังสือพากันอ่านเนี่ย ซุมอัน ย้านจะบ่ได้ผู้บ่าวก็พากันเบิ่งเนี่ยหนังสือน่ะสิคิดต่อแต่ผู้บ่าวหลาย คันยามนั้นมาไปบอกแม่ใหญ่ว่าน่ะเจ็บดากเด้ ยามมื้อเช้ามื้อแลงมาเขาเจ้าถามข่าว พากันเตรียมตัว เตรียมพร้อมเตรียมใจเตรียมกาย เตรียมกายก็คือเบิ่งร่างกาย อากาศเปลี่ยนแปลงเบิ่ง การเปลี่ยนไปของภูมิอากาศสภาพอากาศ เฮ็ดให้เป็นหวัดเป็นไอได้ ใส่เสื้อกันหนาวใส่อิหยังไป ให้ความอบอุ่นร่างกาย ผ้าพันคอมีบ่ ปาดเอาผ้าห่มมาก็ได้เถอะคันบ่ได้มี พันคอไว้ เบิ่งเอาแนวใดสิดูแลรักษาเจ้าของ เตรียมกายเตรียมใจเตรียมพร้อม เป็นความเตรียมพร้อม <coughs> โอ้ย เป็นความเตรียมพร้อมของเฮา เตรียมพร้อมก็คือการทบทวน บทเรียนมีจักบทสิสอบจักบทบ่ถ้าแต่ฟังที่ครูสิบอกว่าออกข้อสอบจักข้อ เตรียมอยู่เรื่อยๆฝึกซ้อมอยู่เรื่อยๆ <coughs> ฮอดยามสอบมาก็ คิดพ้อคิดเห็นไว้แนวเจ้าของซ้อมอยู่เรื่อยๆฝึกซ้อมอยู่เรื่อยๆมีเวลาว่างก็พากันเอาไปเฮ็ด ข้อสอบเฮ็ดโจทย์ม.1 ก็พอเตรียมไว้แล้วล่ะ มันมีการเข้าค่ายโอลิมปิกโอลิมปอย สอบไว้แต่ม.1 เนี่ยเข้าค่ายโอลิมปิกม.1 ม.4 ม.5 ได้ฮอดม.5 ม.6 เขาเซาให้เข้าแล้ว ตั้งแต่ม.1 นี่เป็นต้นไป เตรียมไว้ม.1 มีแววหลาย ใฝ่เรียนรู้หลาย พอขึ้นม.2 มามันสิเริ่มขี้คร้านเด้อย่าฟ้าวคร้าน เอาความขยันไปแต่ม.1 ติดไว้ม.3 นี่ว่ามันสิปลงขนไป บ่พื้นคร้าน ขึ้นมาหาม.4 กับ กำลังสิมาตื่นใหม่ ตื่นหมู่อยู่แต่ว่าเวลาเรียนมันกลายไปหลายแล้ว ตื่นวิชาใหม่อยู่บ่ทันบ่ได้เตรียมพร้อมก็ยากอยู่เด้ม.5 ม.6 นี่เป็น หม้องสิไปหาสอบแล้วคันบ่ทันได้พ้อเจ้าของแล้วพากันฟ้าวเข้าฝั่งมา แต่พากันออกทะเลหลาย รู้จักบ่ออกทะเล หาจุดหมายปลายทางบ่พ้อล่ะม.5 ม.6 ก็ได้ ตั้งเป้าไว้เจ้าของเฮ็ดหยังไว้ อย่างขี้ร้ายก็ให้มันรู้ไว้แต่ละวิชา ตั้งเป้ากิจกรรมเจ้าของไว้ วิชาเจ้าของไว้เทอมนี้สิได้ ผ่านจักตัว สิติดรอจักตัวสิได้แก้ศูนย์จักบาทเตรียมไว้ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างเท่าใดจังสิพอแก้ศูนย์เตรียมเจ้าของไว้ นี่ก็เป็นการเตรียมในทางขี้ร้าย นั้นเตรียมในทางดีก็ เตรียมสอบเตรียมนั่นเตรียมนี่หาเบิ่งหม่องสมัครสอบหันนี้ โจทย์ใน YouTube หลายๆพิมพ์เข้าไปเป็นเรื่องเป็นเรื่อง จำนวนจริง ก็บ่อึด พิมพ์เข้าไปมีหลายคลิปหลายสำนักหลายอาจารย์เขามาปล่อยขึ้นไว้ วงกลมหนึ่งหน่วย เวกเตอร์เวกเตอร์อีหยังเบิดอีหยังก็ มีเบิดนี่นั่นนะ มุมนั่นมุมนี่หาจังไดม.1 ม.2 ก็หาได้ แล้วจะไปหาตั้งแต่ว่าไผสิมาไล่ให้แหน่ คัน200ไร่สิฝันดีนั่นนั่นนั่นนี่หั่นวาย เป็นตาหน่ายหลาย หาความรู้มาเสริมเจ้าของบ่เป็น บ่รู้จักเตรียมตัวมีเวลาว่างก็บ่ไปเตรียมตัวหยังเลยเดี๋ยวนี้ สิกดให้เพิ่นเทื่อละ 4-5 ไร่อยู่บัดนี้ มันจั่งได้หลายไว เพราะการเตรียมตัวเตรียมเอาอีหยังก็เป็นการเตรียมตัวเบิด เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมที่สิเรียนเตรียมพร้อมที่สิรู้ เตรียมพร้อมที่สิเฮ็ดกิจกรรม เวลาลงมือปุ๊บมันก็บ่ได้ ขาดเขินหยัง พวกสิไปแข่งกิจกรรมก็คือกัน หาความพร้อมบ่พอก็อย่าว่าสิ ได้คะแนนนำเขาเจ้า ไปแข่งอีหยังเนี่ย วาดรูปร้องเพลงโครงงาน ภาษาอังกฤษ มันต้องพร้อมอยู่ตลอด นักมวยบ่ซ้อมมันก็แพ้เขา นักฟุตบอลบ่ซ้อมมันก็เบิดแฮง นักเรียนบ่อ่านหนังสือมันก็บ่มีความรู้บ่มีแนวสิไปสอบไปหยัง แม่นไปเบิด พากันตื่นตัวพากัน ระลึกไว้สติระลึกตัวรู้ตัวไว้เจ้าของเฮ็ดอิหยัง อย่ามันเผลอหลายคันเผลอก็บ่รู้จักตัวตนเจ้าของ คันตื่นตัวอยู่ตลอดนี่ก็แสดงว่ามีสติเป็นผู้มีสติเตือนตน ตนเตือนตนอยู่ตลอด นี่ความเตรียมพร้อมความตื่นตัว alert เฮ็ดจั่งใดสิเอิ้นว่าตื่นตัว เรื่องใดมันตื่นได้ก็เอามาตื่น เรื่องเรียนก็เอามาก่อนเรื่องกิจกรรมก็มาทีหลัง จั่งซี้ล่ะตื่นเข้าไป เรื่องไร้น่ะก็จงไว้ก่อน เรื่องไร้สาระนั่นน่ะ เอาเข้าห้องบัดนี้